ที่ชุมพร
ค่ะ
ครับ
บุกเข้าไปครับกับพร้อมกับพวกเนี่ยเข้าไปด้านหลังของกองร้อยตชดที่สี่หนึ่งสี่ที่ชุมพรเข้าไปแล้วไปขนอาวุธครับอาวุธยุทโธปกรณ์หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปืนกลเครื่องยิง อาร์ พี จี นะครับรวมถึงกระสุนปืนอีกมากมายบุกเข้าไปเอาออกมาด้านนอกแล้วเอาไปฝังกลบไว้ที่สวนปาล์มหลังบ้านเลยครับ เนี่ยแหละครับถูกจับกุมได้ในที่สุดนะครับตำรวจภูธรสลุยครับที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับจับกุมนายพรหมทัตอายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วก็มีการแจ้งข้อหานะครับลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยเฉพาะเข้าไปลักทรัพย์ในสถานที่ราชการอีกต่างหากแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์มีการบุกรุกในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะด้วยนะครับ พลเมืองดีเขาแจ้งเข้ามา บอกว่าพบอาวุธสงครามฝังดินอยู่ท้ายสวนปาล์มน้ำมันของบ้านเลขที่ สิบห้า หมู่ สิบสาม ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยที่สวนปาล์มน้ำมันมันมีร่องรอยการขุดดินเป็นหลุมแต่ว่าหลุมไม่ได้ลึกมากนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับที่จุดเกิดเหตุเป็นหลุมลงไปนะครับสองหลุมติดกันหลุมแรกเนี่ยเขาเห็นผิดปกติก็เลยไปขุดดูปรากฏไปเจอปืนกล เอ็ม สิบหก ขออภัยครับ เอ็ม หกสิบ จำนวนสองกระบอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี อีกหนึ่งกระบอกนี่อาวุธสงครามทั้งนั้นเลยนะครับส่วนอีกหลุมหนึ่งครับเป็นกระสุนปืนเล็กยาวขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรจำนวนสี่ลังด้วยกันครับเนี่ยฮะเอามาซุกซ่อนไว้นะครับแล้วก็ยังมีกระสุนปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรอีกหนึ่งลังมีซองบรรจุกระสุนปืนอีกเจ็ดสิบเจ็ดซอง ไปตรวจค้นแบบนี้ไปเจออาวุธแบบนี้ก็ตรวจสอบไปสิครับว่าต้นทางเป็นของใครปรากฏว่าเป็นของกองร้อยตชดที่สี่หนึ่งสี่ท่าแซะที่ตำบลสลุยครับ ที่นั่นเองถูกคนร้ายขโมยอาวุธไปตั้งแต่คืนวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ตำรวจพยายามเข้าหาเบาะแสจนกระทั่งสืบทราบมาว่าอ๋อเป็นฝีมือของนายพรหมทัตก็เลยติดตามตัวและตอนที่ติดตามมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเจอนายพรหมทัตเนี่ยนอนอยู่ในกระท่อมซึ่งอยู่ภายในสวนปาล์มน้ำมันใกล้กับจุดที่นำเอาอาวุธไปขุดฝังดินซ่อนเอาไว้เนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็เลยยึดทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถเข็นสองล้อที่เขาใช้ในการขนอาวุธในครั้งนี้คำถามคือมอเตอร์ไซค์กับรถเข็นสองล้อ
อืม
เอาไปขนอาวุธได้ยังไงและทำไมเจ้าหน้าที่ไม่รู้ตัว
ครับ แล้วอาวุธที่ได้มานี่เรียกว่าอาวุธสงครามนะ
อาวุธสงครามครับ
เออ
อาวุธใหญ่เลยนะฮะ ปืน เอ็ม หกสิบ เนี่ยครับแล้วก็เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี เจ้าที่ควบคุมตัวก็ไปสอบสวนขยายผลกันต่อครับนายพรหมทัตบอกว่าที่เอามาเนี่ยที่ไปขุดเจอเนี่ยไม่หมดนะครับซุกซ่อนอยู่ในป่าละเมาะด้านหลังกองร้อยตชดสี่หนึ่งสี่อีกด้วย เนื่องจากตอนที่ขนออกมาเนี่ยครับขนมาเยอะจริงๆคุณผู้ชมดูนะฮะเยอะมากจริงๆนะครับแล้วเขาบอกว่าขนเที่ยวเดียวมันขนไม่หมดครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าไปเจออีกนะครับเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี อีกห้ากระบอก ลำกล้องปืนสำรอง เอ็ม หกสิบ อีกสองกระบอก ลูกปืนคอสิบอีกแปดสิบนัดครับมีลูกปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรอีกจำนวนห้าร้อยนัดมีค้อนปอนหนึ่งอันแล้วก็จอบอีกหนึ่งอัน
ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับนี่เข้าไป กระตุกหนวดเสือเลยทีเดียว
อืม
นายพรหมทัตเขารับสารภาพเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะครับร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อเอ็มขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงรถเข็นไปซุ่มอยู่บริเวณป่าละเมาะด้านหลังครับ แล้วก็ลัดเลาะไปที่คลังอาวุธซึ่งอยู่ด้านหลังกองร้อยตชดสี่หนึ่งสี่จากนั้นก็ตัดรั้วเข้าไปครับแล้วก็เข้าไปขโมยอาวุธสงครามและเครื่องกระสุนปืนทั้งหมดนี้ออกมาใส่รถเข็นนะครับเข็นออกมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ใช้ผ้าคลุมรถเข็นเอาไว้ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงรถเข็นอย่างนี้เอาออกมาจากพื้นที่เกิดเหตุที่ถนนเพชรเกษม แล้วตอนออกมาเนี่ยครับนายเอ็มอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ร่วมก่อเหตุไม่ได้อยู่ในที่ถูกจับกุมตัวเพราะเนื่องจากว่านายเอ็มขอลงระหว่างทางครับ โดยที่เขาเนี่ยพรหมทัตก็เลยเอาอาวุธเนี่ยเข้ามาซ่อนแล้วก็ไปขุดที่หลังสวนปาล์มที่เขาอยู่อาศัยเนี่ยแหละครับแล้วก็ซ่อนอาวุธอยู่ในนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวรอเขาบอกว่ารอขนมาแบบนี้เนี่ยรอส่งขาย
ครับ
ค่ะ
อื
โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ไปถึงผู้ร้ายแล้วก็อันนี้เรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
ม
ค่ะ
มีคนติดต่อขอเข้ามาซื้อเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ครับ แต่คำถามคือทำไมเข้าไปขโมยในค่ายทหารเนี่ย
อืม
ทำไมดูท่าทางดูทำง่ายจังเลย
ค่ะ
อาจจะต้องเข้มงวดหน่อยไหม ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในพื้นที่แล้วนะฮะ
ครับ
อาจจะต้องตรวจสอบกันหน่อยนะคะ